สี่ราศีมีเกณฑ์ได้แฟนถูกใจตรงสเปคสี่ราศีที่มีเกณฑ์จะได้เลิกโสด มีเกณฑ์จะได้แฟนตรงสเปค ได้แก่คนที่เกิดในราศีตุลราศีธนูราศีเมถุน และราศีสิงห์ค่ะ เขาบอกเอาไว้ว่า ดวงจะทำให้เราและเขาได้มาเจอกัน ได้มาเจอรัก ได้มาปิ๊งกัน เขาจะเป็นคนที่ตรงสเปคเราทุกอย่าง ทั้งรูปร่างหน้าตาและนิสัย คนคนนั้นอาจจะเป็นคนในที่ทำงานที่เข้ามาใหม่ หรือเป็นคนที่เจอข้างนอก และเข้ามา contact หรือมาจากโลกออนไลน์ ความรักครั้งนี้จะเป็นความรักที่โตกว่าเดิม เป็นความรักที่อบอุ่น ต่างคนต่างดูแล support กันและกัน คุณได้เจอคนคนนั้นแน่นอน
พบกับหมอเจมส์คลองหกดูไปด่าไปอีกครั้งนะคะ วันนี้พิเศษสุดๆเลยสำหรับคนที่รู้สึกว่า อยากเขาเรียกว่าอะไรนะ เกี่ยวกับเรื่องความรัก วันนี้อาจารย์จะมาบอกเคล็ดลับ แนะนำขอพรยังไงให้สมดั่งใจ แบบฉับพลันสำหรับคนที่บอกว่าอยากได้เคล็ดลับง่ายๆสำหรับการมูหรือการขอพรเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ อย่างแรกเลย คนก็จะบอกทั่วไปเลยว่าให้ทุกคนนะทำบุญเป็นคู่ เช่นธูปคู่เทียนคู่ ตะเกียงคู่แจกันคู่อย่างนี้ถวายวัดนะคะ แล้วก็อธิษฐานจิตเกี่ยวกับเรื่องอะไร เกี่ยวกับเรื่องความรักและคู่ครองสำหรับคนที่มีความรักอยู่แล้วก็สามารถเขาเรียกว่าอะไรนะ สามารถขอให้ชีวิตคู่หรือชีวิตรักของเราเนี่ยคู่กันไปตลอด หรือว่ายืดยาวแล้วก็สมหวังแล้วก็สำเร็จตลอดไป อันนี้ได้นะคะ วัดไหนก็ได้ หรือว่าวัดไหนที่ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าวัดไหนที่เรารู้สึกว่าเราไปแล้วสบายใจสำหรับคนที่รู้สึกว่าอันนี้เราก็ต้องพึ่งจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อาจารย์มีเคล็ดลับอีกที่หนึ่งค่ะ อันนี้เลยคนไปเยอะมากๆ แล้วขอพรแล้วก็มีผลโหวตที่เขาบอกว่ามีความสำเร็จเยอะที่สุดนะคะ ก็คือพระแม่รัศมีค่ะ ที่ตึกเกสรนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะบอกว่าไปถึงแล้วนะคะ บอกเลยว่าเวลาเนี่ยเขาเปิด 10 โมงถึง 6 โมงเย็นนะคะ อยากให้ทุกคนเข้าไปไหว้นะคะ อย่างแรกเลยธูป9ดอก ช่วงนี้ไม่ค่อยได้จุดธูปเท่าไหร่ ก็แนะนำว่าเป็นเทียนหรือเป็นดอกบัวสีชมพูนะคะ แนะนำว่าเป็นแอปเปิลหรือผลทับทิมหรือผลส้มนะคะ 5 ผลนะ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ หรือว่าอย่างละ 5 ก็ได้นะคะ น้ำอ้อย น้ำมะพร้าว แล้วก็พวงมาลัยสวยๆ 1 พวงนะคะ เขาบอกว่าเตรียมไปไหว้ขอก็คือเราเนี่ยอยากจะได้แบบไหน อยากได้ผู้ชายแบบเขาเรียกว่าอะไรสเปคแบบไหน อารมณ์แบบไหน แล้วก็ได้แบบไหน อย่าลืมเอารูปนะคะ ไปเปิดให้ท่านดูด้วย แล้วก็บอกว่าขอให้มาภายใน 30 วันนี้หรือ 48 วันนี้นะคะ ขอให้พบเจอในปีนี้ก็ได้ค่ะ บอกเลยว่าปัวปังได้ดังใจแน่นอน อยากจะบอกว่าสุดท้ายนี้มีอีกที่หนึ่งนะคะสำหรับคนที่ชาวลาดพร้าว ใครอยู่ลาดพร้าวเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะจะมีศาลพระแม่ อยู่เพราะฉะนั้นลองแวะไปสักนิดกุหลาบสีชมพูหรือกุหลาบสีแดงก็ได้หรือจะเป็นเขาเรียกว่าน้ำอ้อยหรือจะเป็นนมนะคะลองไปไหว้ขอพรดูนะคะช่วง 6 โมงเย็นนะคะบอกเลยว่าลองขอดีๆนะคะกับพระแม่มาเขาเรียกว่าอะไรนะ 1 ทุ่ม 19 นาที ลองขอดูนะคะบอกเลยว่าตรงนั้นน่ะข้างเซ็นทรัลลาดพร้าว มัน ก็ปัวเหมือนกันนะแล้วก็มีอีกที่หนึ่งนะคะบอกเลยว่าที่เนี่ย มีคนสำเร็จแบบเยอะมากแล้วก็เป็นเคล็ดลับมากแล้วก็น้อยคนที่จะรู้นะคะบอกเลยว่าให้ไปไหว้ขอพรที่นี่ค่ะพระกฤษณะและพระแม่ราธาค่ะที่ไหนที่วัดเทศมนเทียนค่ะหรือว่าแถวเสาชิงช้าถ้าใครรู้จักนะคะบอกไปที่นี่นะคะก็บอกได้เลยว่าที่เนี่ยสามารถนั่ง BTS ไปได้เลยสบายมากพอไปถึงเสร็จนะคะบอกว่าที่จะเป็น2รอบรอบแรก 8:30 ถึงเที่ยงนะคะแล้วก็ เปิดอีกทีตรงรอบ 5 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มครึ่งค่ะบอกเลยว่า แบบเรา 5 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มแน่นอนค่ะไปขอนะคะง่ายๆค่ะวิธีการไปไหว้ขอก็คือมีดอกไม้พวงมาลัยแนะนำให้มีพวงมาลัยไปคู่ไปนะคะผลไม้สาลี่ส้มอย่าลืมเลยสาลี่กับส้มนะคะแล้วก็ผลไม้ตามฤดูกาลก็ได้แต่แนะนำว่าต้องมีสาลี่ที่เนี่ยจะช่วยจะบอกว่าจะแบบปัวปังมากๆเพราะว่าท่านน่าจะชอบแนะนำว่างดเนื้อสัตว์ทั้งหมดนะคะบอกได้เลยว่าคนที่ไปขอคู่ที่เนี่ยนะคะร้อยทั้งร้อย ได้บอกเลยว่า 95% เกือบร้อยเขาเรียกว่าเกือบ 100% ทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นวิธีการขอเคล็ดลับง่ายๆอย่าลืมพวงมาลัยเป็นคู่ผลไม้เป็นคู่และพิเศษสุดๆคือเวลาขอ อย่าลืมนะคะการขอของเราต้องมีรูปแบบ รูปธรรมให้ชัดเจนกำหนดระยะเวลาเราชื่ออะไรอยากได้อะไรแล้วก็ต้องขอกำหนดระยะเวลาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นลองไปขอกันค่ะบอกเลยว่าปัวปังดังใจนึกแน่นอน